ครับข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ขดลวดวงกลมมีพื้นที่หน้าตัด ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร มีขดลวดพันอยู่ หนึ่งพัน รอบ และมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หนึ่ง แอมแปร์ วางไว้ในสนามแม่เหล็กที่มีความเข้ม หนึ่ง เทสลา โมเมนต์สูงสุดของขดลวดจะมีค่ากี่นิวตัน เมตรนะครับ เราก็มาดู วิธีทำกันเลยนะครับ อันแรกที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ก็คือตัว A นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็น ตารางเมตรนะครับ ก็จะได้เป็น ห้าสิบคูณ สิบกำลังลบสองยกกำลัง สองนะครับ ตรงนี้ m กำลังสองนะครับ เท่ากับ ห้าสิบคูณสิบกำลังลบ สี่นะครับ ตารางเมตรนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าขดลวดพันอยู่ หนึ่งพัน รอบนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว n นะครับ ก็คือจำนวนรอบของขดลวดนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยเป็นรอบนะครับ ตรงนี้ หนึ่งพัน รอบนะครับ จากนั้นเขากำหนดก็คือตัวของกระแสไฟฟ้านะครับ คือตัว I นะครับ เท่ากับ หนึ่ง แอมแปร์นะครับ จากนั้นก็ขนาดของสนามไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็คือตัว B นะครับ เท่ากับ หนึ่ง เทสลานะครับ ตรงนี้ เขาถามหาก็คือโมเมนต์สูงสุดของขดลวดนี้ จะมีค่าเท่ากับกี่นิวตันเมตรนะครับ ก็คือตัวเขาให้หา M นะครับ สูงสุดนะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ เรารู้นะครับก็คือ เนื่องจากนะครับ โมเมนต์ สูงสุดนะครับ จะเกิดขึ้น เมื่อนะครับ A ขนาน กับ B นะครับ ตรงนี้ นั่นนะครับคือ นั่นคือนะครับก็คือตัวของมุมนะครับเซตานะครับ เท่ากับศูนย์องศานะครับ ตรงนี้ เซตาเท่ากับศูนย์องศานะครับ จะเกิดโมเมนต์สูงสุดนะครับ ทีนี้ เราก็จะคำนวณหาโมเมนต์สูงสุดนะครับ ก็คือตัว M นะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ M นะครับ เท่ากับ N I A B cos เซตานะครับ ตรงนี้ cos ของเราจะต้องเป็นศูนย์องศานะครับ จากนั้นเราก็แทนลงไปนะครับ เราก็จะได้ m นะครับ เท่ากับ n ของเรานะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ คูณอยู่กับ i นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ คูณอยู่กับ a นะครับ พื้นที่นะครับ ก็คือ ห้าสิบ คูณ สิบกำลังลบสี่นะครับ คูณอยู่กับ b นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ คูณอยู่กับ cos ศูนย์องศานะครับ ตรงนี้ cos ศูนย์องศามีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็คำนวณออกมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ หนึ่งคูณหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับ คูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับ คูณ หนึ่งพัน ก็ได้หนึ่งนะครับ ทีนี้ หนึ่งพัน นะครับ ตรงนี้มาคูณกับ ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ ห้าหมื่น นะครับ ฉะนั้นตัว m ของเรานะครับ ตรงนี้ m ของเราก็จะได้เท่ากับ ห้าหมื่น นะครับ คูณ สิบกำลังลบสี่นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูช้อยนะครับ ตรงนี้ไม่มีช้อยมาให้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำให้นะครับ ตรงนี้จะจะเลื่อนจุดนะครับ เอาเลขยกกำลังออกหมดเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเลื่อนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เลื่อนมาสี่ตัวนะครับ เรา m ของเรานะครับ โมเมนต์สูงสุดของเรานะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ห้า นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ m นะครับ เท่ากับ ห้า นะครับ นิวตันเมตรนะครับ ข้อนี้นะครับ เราก็จะได้โมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ ที่เกิดขึ้นมีขนาดเท่ากับ ห้า นิวตันเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นโมเมนต์สูงที่สุดนะครับ ข้อนี้เราก็ตอบนะครับ ก็คือโมเมนต์สูงสุดของขดลวดนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ห้า นิวตันเมตรนั่นเองครับ ข้อนี้